รถเป็นเป็ดมันเห็นสีส้มกระโดดเนาะ
ถ้าฉันเป็นวิศวกร
เอ๊ะ
โอเคเขาเป็นเป็ดเขาเป็นเป็ดจริงเป็ดจริง
ใช่ไหม ดูดิ
มันจะเหลืออีกเหรอมันเหลือโลกลางเหรอ
โตอีกาไอเหี่ยว
เออ
เลยเลยเหี่ยวกับ
เดี๋ยว
ใครจะกินศพใครกินศพใครกินศพกินเลยกินเลยกินเลย
สีแดง
เดี๋ยว
เขาเป็นอะไร
เดี๋ยวพวกแก
ใครกินศพกินเลย
อันนี้
แกนี้เป็นใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็ดอันนี้เป็ด นี่เป็ดอันนี้เป็ด
เฮ้ยมีคนกินศพป่ะ
ผมกินแล้วทำไม
มีคนกินศพป่ะ
ใครกิน
มีคนกินศพป่ะ โอเคอันนี้โลกลางนี่โลกลาง
อ่ะ
อ่ะเหลืออีกเหลือใครเหลือใคร
เลยคนหนึ่ง
คุณพีปัดได้ปะ
ฝากคนไหนอะ
เออสีน้ำเงินก็ได้
มาออกแยกออกมาเลยแยกออกมาแยก
ชนะเฉยอะไรวะเนี่ย
อะไร
ยังฟันเลย คือไม่กล้าฆ่าตัวที่สามเว้ยไม่กล้าฆ่าตัวที่สามกลัวทายผิด
ว่าอะไรกัมมี่ไปแล้วนั่นน่ะเรียกว่าอะไรนะ
perfect สุดฆ่าสองเลยอะ
กับอีเลนอ่ะ คุณเลนกับอีเลน
คุณวลิศ
เฮ้ยรู้งี้ฆ่าตัวสุดท้ายดีกว่าถ้าใช่อ่ะ
แล้วหนึ่ง
คือ perfect จัดเลยอะ
ผมขอถามก่อน
perfect คุณ
เออโคตร perfect อะ
คุณแกล้งผมผมอุตส่าห์กินสักกี่ศพแล้ว
สีน้ำเงินก็ได้สีน้ำเงินก็ได้ใช่ใช่เลย แม่นสุดใช่แล้วพี่ดาแม่นมากเมื่อกี้